เมื่อไข่กับอสุจิเจอกันปฏิสนธิแล้วกลายเป็นตัวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมาฝังตัวอยู่ที่โพรงมดลูก สารควอซิทินนี้ล่ะค่ะ จะช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติในขณะที่ตัวอ่อนฝังตัวที่โพรงมดลูก
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คำถามหนึ่งนะคะ ที่แม่จ๋าได้รับมาบ่อยมากเลยนะคะสำหรับคุณแม่นะคะ ที่อยากจะมีเจ้าตัวเล็กแล้วเจ้าตัวเล็กยังไม่มาสักทีนะคะ นั่นก็คืออาหารอะไรบ้างที่กินแล้วช่วยให้ตั้งครรภ์ง่ายนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ขอพูดถึงสมุนไพรไทยสักหนึ่งชนิดนะคะ นั่นก็คือน้ำมะกรูดค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำมะกรูดนะคะเพื่อช่วยบำรุงให้ตั้งครรภ์ง่ายขึ้นนะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะเขาถึงพูดกันว่าน้ำมะกรูดช่วยให้ตั้งครรภ์ง่ายขึ้นนะคะ แล้วมันช่วยได้จริงหรือเปล่า มาฟังกันในคลิปนี้นะคะ ข้อมูลนี้นะคะ แม่จ๋าได้มาจากเว็บไซต์ worldwidevf.com นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากค่ะ ในเว็บไซต์นะคะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมะกรูดนะคะ ที่ช่วยให้ตั้งครรภ์ง่ายขึ้นได้อย่างไรนะคะ ในน้ำมะกรูดมีสารอะไรนะคะ สาเหตุของการเกิดภาวะมีบุตรยากนะคะ เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ อาจจะมาจากฝ่ายหญิง ฝ่ายชาย หรืออาจจะมาจากทั้งสองฝ่ายก็ได้ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่มาจากฝ่ายชายนะคะ ก็มักจะเกิดจากการที่ขบวนการสร้างอสุจิผิดปกติ การขนส่งอสุจิ การหลั่งของน้ำเชื้อ และความสามารถของอสุจิที่เข้าไปปฏิสนธินะคะ กับไข่เนี่ย อาจจะมีภาวะเชื้ออ่อนเกินไป หรืออสุจิไม่แข็งแรงจนทำให้ไม่สามารถจะเข้าไปในไข่ได้ค่ะ ส่วนสาเหตุจากฝ่ายหญิงนะคะ ก็เช่นนะคะ ภาวะไข่ไม่ตก หรือไข่นะคะ มีเปลือกแข็ง มีเปลือกหนาจนอสุจิไม่สามารถเจาะเข้าไปภายในไข่ได้ หรือมีปัญหาท่อน้ำไข่ตันทำให้ไข่กับอสุจินะคะ ไม่สามารถเดินทางมาเจอกันได้ หรืออาจจะมีปัญหาที่ตัวมดลูก ปากมดลูก ช่องคลอด หรือฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองนะคะ มะกรูดนะคะ จะช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตค่ะ ช่วยให้ระบบโลหิตนะคะทำงานดีขึ้น เลือดไหลเวียนดีขึ้นค่ะ ช่วยในการบำรุงเลือดนะคะ ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณมดลูกได้ดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลภายในมดลูกให้แข็งแรง ลดการอักเสบติดเชื้อบริเวณมดลูกนะคะ ช่วยป้องกันการแท้งเบื้องต้นได้ค่ะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์อ่อนๆนะคะ และเมื่อระบบเลือดในร่างกายทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพก็จะส่งผลให้รอบเดือนคงที่ สามารถนับวันไข่ตกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ได้ค่ะ ในมะกรูดนะคะจะมีสารควอซิทินค่ะ ซึ่งช่วยในการป้องกันการเกิดภาวะไข่ฟอหรือช่วยป้องกันภาวะความผิดปกติในขณะที่ตั้งครรภ์ค่ะ เมื่อไข่กับอสุจิเจอกันปฏิสนธิแล้วกลายเป็นตัวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมาฝังตัวอยู่ที่โพรงมดลูก สารควอซิทินนี้ล่ะค่ะจะช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติในขณะที่ตัวอ่อนฝังตัวที่โพรงมดลูกและสำหรับครอบครัวไหนนะคะที่ใช้วิธีทำเด็กหลอดแก้วนะคะเมื่อคุณหมอฉีดตัวอ่อนเข้าไปฝังตัวที่โพรงมดลูกนะคะหากได้รับสารควอซิทินนี้เพียงพอนะคะก็จะช่วยลดความผิดปกติเพิ่มโอกาสในความสำเร็จของการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าปัญหาของภาวะมีบุตรยากนะคะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุและเกิดขึ้นได้หลายระยะค่ะไม่ว่าจะเป็นก่อนการปฏิสนธิหรือหลังจากที่ปฏิสนธิแล้วหรือระหว่างการตั้งครรภ์นะคะบางคนเนี่ยปฏิสนธิแล้วแต่ฝังตัวไม่สำเร็จนะคะไม่สามารถดำเนินการตั้งครรภ์ต่อไปได้บางคนมีปัญหาตั้งแต่ก่อนที่จะปฏิสนธิมีปัญหาจากอสุจิไม่แข็งแรงมีปัญหาจากท่อนำไข่อุดตันอสุจิกับไข่ไม่สามารถเดินทางมาเจอกันได้มีปัญหาจากการที่ฝ่ายหญิงนะคะไม่มีไข่นะคะไข่ไม่ตกนะคะ หรือหลังจากปฏิสนธิแล้วนะคะกลายเป็นตัวอ่อนแล้วแต่ตัวอ่อนนั้นไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปเป็นทารกได้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ต้องมาหาสาเหตุกันก่อนค่ะว่าสาเหตุที่ทำให้เราไม่ตั้งครรภ์สักทีนั้นมันเกิดจากอะไรค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าครอบครัวไหนนะคะมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะติดต่อกันเป็นเวลา1ปีและระหว่างนี้นะคะก็ไม่ได้ใช้วิธีการคุมกำเนิดใดๆเลยนะคะแล้วยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้นะคะก็แนะนำว่าคุณควรจะไปพบแพทย์นะคะเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายค่ะเพื่อค้นหาปัญหาแล้วก็แก้ไขได้อย่างตรงจุดนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นานค่ะยิ่งอายุมากขึ้นโอกาสในการตั้งครรภ์ก็จะยิ่งลดลงตามอายุที่มากขึ้นนะคะหากมีปัญหาอะไรนะคะเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเราพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย